แต่ว่า ไม่มีอะไรก็เรื่องงานเรื่อง
นะ
เอาไปให้เอาไปครับ
เดี๋ยวไปเจอกันโซฟี่นะ
ไม่เปิดไม่ติด
เพราะว่าบางทีแบบว่ามันจอย
นี่นะ
ได้ไหมเริ่มไหมคะ
ได้ไหมคะ
ทุกคนพร้อมไหม เอาเลยนะ โอเคพี่เจฟค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็เป็นการเปิดตัว estophere ครับผมโรงหนังที่เรียกว่าเป็น partner กับ S ครับผมก็
ครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรีเซนเตอร์ครับผมนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในงานเปิดตัวด้วยครับผมก็ เจ๋งมากผมรู้สึกว่าเป็นโรงหนังที่มีการดีไซน์ความเป็น S ความเป็นดีไซน์ต่างๆไปอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก้อยเขาก็ชี้ให้ดูว่าตามจุดต่างๆเขาดีไซน์ไงก็ก็ถือว่าเจ๋งมาก
แต่วันนี้คนมาร่วมดูคอนเสิร์ตเนาะมีการทานป๊อปคอร์นแล้วก็ดื่มเย็นไปด้วย
ครับผม ใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
อะไรแปลกๆไหมครับวันนี้
อะไรใหม่ๆมาก อะไรใหม่ๆใกล้ฉัน
แต่ก็วันนี้ก็มีการโชว์พลังเสียงแบบสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะเรียกว่าปีนี้ปีหกแปดมันพลังเสียงมันจะมากขึ้นกว่าทุกปีนะคะพี่เจฟค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเพลงที่แต่งใหม่ครับผมก็ถ้ามันยากขึ้นไปก็มันต้องไปเรื่อยๆ
เออ อะอย่างนี้มันก็จะเป็นมาตรฐานกดดันนะว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องเดี๋ยวรู้ว่าซิงเกิลใหม่มันจะต้องกว่านี้
ไม่ไม่หรอกครับมันก็แล้วแต่เพลงที่แต่งกันถ้ามันมันมันต้องร้องอย่างนี้ก็ต้องร้องอย่างนี้ถ้ามันร้องแบบเบาลงมาก็ต้องร้องเบาลงมา
แต่ความคาดหวังมันเกิดขึ้นแล้วนะ
เกิดเกิดที่พี่ใช่ไหม
ใช่
เกิดที่คนวันเสาร์
ก็ก็ผมว่าทำงานให้มันแบบ คนอื่นกดดันเราได้แต่เราอย่ากดดันตัวเอง
ค่ะแล้วเรามี part ของการกดดันตัวเองไหมคะ
ก็มีนะหมายถึงว่าเราก็อยากทำผลงานที่มันแบบบางทีรู้สึกว่าอยากให้มันแตกต่างอะไรเงี้ยมันก็มีแบบเราก็ต้องมี
อืม
research ให้มากขึ้นทำอะไรให้มากขึ้นให้เรารู้สึกว่าพองานออกไปเรารู้สึกเออเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ทางด้านเอกเองเนาะก็ถือว่าเป็น support ทางพี่เจี๊ยบได้อย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่คอนที่แล้วแล้วด้วยครับผมก็ครั้งนี้ก็
ค่ะ
S ก็มาเป็นอ่าสปอนเซอร์ด้วยของกับ Presented กับอ่า Red Giant Concert ด้วย
ค่ะที่คอนเสิร์ตใกล้จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นว่าจะใกล้ๆกดบัตรเมื่อไหร่นะคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ยี่สิบห้ามีนาครับผมสิบโมงเช้าครับ
ค่ะ
ความเตรียมพร้อมของเรากี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้
ก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปไหนครับพี่เจคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือให้พี่ให้เวลาก่อนเพราะว่าไม่อยากจะไปแบบว่า
อ่า
fix มันมาก
คุยอย่างนี้ทุกคนคาดหวัง guest พิเศษของเราเนี่ยต้องแบบรุ่นไหนคะ
ค่ะ
ครับผมก็คาดผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครเป็น guest
จริงปะเนี่ย
ผมตอบอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลุดเลย
ก็ถือว่าเป็น big surprise ใหญ่
อ่า
ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
แน่นอน
ผมไม่รู้ว่าใครเป็น guest
อ่า
อื ม
ฮะ
เพื่อนสนิทเราเราคุยกับเขาบ้างยัง
ก็สนิท
ไม่มีครับ
เออคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มีคนสนิทครับผมไม่มีใคร
โอ้
เอาเว้ย
คือเราเล่นคนเดียวเลย
ใช่ใช่ไม่รู้ก็คือทีมงานจัดใครมาเป็น
เอ็นดู
guest ก็เป็นคนนั้นแหละครับ
อ่
ผมไม่รู้เรื่องเลย
อืม
า
ฮะใช่
น้องคนสนิท
ไม่รู้เลยครับใครไม่ผมไม่สนิทใครเลย
ถือว่าคอนคอนครั้งนี้มันจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่มีบ้างไหมคะ
ครับ มีผมเนี่ยครับ
อืม
ครับผมผม
ถอดเสื้อเนาะจากคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
โอ้ยตายแล้วแรงเกินไปหรือเปล่า
อุ้ย
นะมันมันอะไรใหม่ๆไหมคะปีหกแปด
รอดูรอดูว่ามียังไง
สเกลมันใหญ่ขึ้นมันยากขึ้นกว่าเดิมไหม
เออ
เอ่อผมว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นมันก็ต้องมี energy ต้องไปถึง
อ่า
คนที่อยู่บนสุดของดอยอะที่สุดท้ายอย่างนั้นนะมันก็ต้องมันก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมร่างกายพร้อมด้วย
อ่า อ่า
อืม
นอกจากเสียงที่ไปถึงอะไรที่ไปถึงดอยอีก
เอ่อ <laughs> เอฟเฟกต์มั้งครับเออเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
หลุดแล้วหนึ่ง
อื
เอฟเฟกต์ ไฟไฟหน้าเวทีอ่ะ
ม ไฟ อ่
อ่า
ความร้อนก็ไปถึงคนสุดท้าย
า
เออ
ส่วนคนข้างหน้าก็คือหน้าไหม้
ปุ๊ปุ๊
เออ
เออเออ
ตัวเราจะไปถึงดอยไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
อ่
อ่า
ใช่
า
ก็ไปถึงดอยแล้วก็นั่งดูเลยอ่ะคน
แล้วใครแล้วใครเล่นแล้วใครเล่น
คนดูไงไปขึ้นไปเล่น ครับ
อาจจะมีแบบซีนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาชอบใช้สลิงกันนี่เราเราเรามี
ครับ
อืม
มีมีคิดอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ผ่านการใช้สลิงมาบ่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มี ที่มันแบบสลิงหนักๆแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยผมเออก็พี่ก็พยายามให้ผมหลุดอะไรออกมานะแต่ว่าก็ลองดูว่าเป็นยังไงดีกว่า
อ่
อ่า
เออ
าแฟชั่นแฟชั่นนะคะเพราะว่า
แฟชั่นก็จัดเต็มแน่นอน
ความความเจฟแบบแบบมันมันน้อยไม่ได้
ใช่
จริง
ใช่
ถูก
มันมันยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตามธีมคอนเสิร์ต Great Giant นะครับก็ค
อ่า
วามใหญ่ความ Giant มันก็ต้องมาแน่นอน
ก็ต้องมีเนาะตัวดงตัวแดงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใคร
อ่า
ตัวแดงไม่เอาแล้ว
เอาไม่ไม่เอาหรอยอมยอมว่าเหรอ
ล้างยากล้างยาก ล้างออกยากไม่เอา
มันแบบมันมันจะไปถึงแบบหนึ่งเพลงหนึ่งชุดไหมหรือว่ายังไง
โอ้หนึ่งเพลงหนึ่งชุดก็แล้วคนดูรอตอนผมเปลี่ยนชุดไหมมันก็ยากอยู่นะ
แบบเปลี่ยนชุดกลางเวทีเวทีอะไรแบบนี้มันมันจะมีแบบ
เอออะไรอย่างงี้
อะไรใหม่
อะไรอย่างเนี้ยเกิดขึ้นไหมแบบ
แบบกายกรรม
จริง
ใหม่ๆแบบสับอะไรแบบเนี้ย
จีนเหรอแบบ
เปลี่ยนชุดบนสลิงไงฮะ
เปลี่ยนหน้า
เออ
ก็ไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่แต่ฝั่งฝั่งนั้นคาดหวัง
ใช่
ฝั่งนั้นคาดหวังแล้วคือหน้าอัดคลิปก็คือแบบจบแล้วหนึ่ง
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้คอนเซ็ปต์ผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเรื่องคุณวันเสาร์ก็เป็นที่เรื่องลือในเรื่องของคีย์เสียงของการร้องเพลงเพราะว่าไม่หลงเลย
อ่า ครับผม
หลายคนชื่นชมเราอย่างไงบ้างอยากบอกแล้วคุณวันเสาร์
เขาหลงไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมหลงก่อนเราต้องพาผมกลับมาที่เดิม
อ๋อเราเราเราเป็นคนนำ
ใช่เขาเป็นคนนำ นำผมจะอ่านปากซิอ๋อร้องถูกแล้วโอเค
อ๋
ๆโอเค
ไปต่อไปได้
อ เราเราเรามีการแบบเตรียมกันยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับผม
อ่าในในเรื่องของการทานชาอะไรแบบนี้
อ๋อคือให้ผมคุยกับพี่เขาแต่มองกล้องหลังได้ตามไงนะพี่ถามอะไร
อ่าอ่า ถามถึงอ่าเรื่องการแบบมองกล้อง
ได้ครับได้ครับ
มองกลางนะลูกมองกลาง
พี่ไปยืนตรงกลางไหม
แกฉันก็ มีเสียงแค่นี้ฉันไม่ได้เสียงแกเด้อ
ครับ คือผมไม่ชอบ eye contact ไง
อ๋อเออเออถูกทำถูก
นะ
ทำถูกอ่ะ
โอเค
ทางนั้นถาม
อ่ะ สรุปคำถามกันเลยนะฮะ
แต่ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเราไหมคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่งาน ก็หลาย ๆ อย่างคือแบบมาในหลาย ๆ แบบด้วยอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในทุก
อ่าฮะ
ๆ งาน แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันแบบ เรามีเวลาจำกัดมากๆอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแล้วก็เรื่องการนอน
เราก็รับงานฉ่ำอยู่นะ
จริงทุกวันนี้ได้นอนไหมฮะ
อันนี้อันนี้มองได้ไหมหรือว่า
มามามา เรารับงานฉ่ำอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งออกงานมาสามวันสี่วันอะไรเงี้ยแบบมันเป็นมันเป็นยังไง production มันแพงแบบร้อนเงิน
จริงช่วงนี้ก็วันเว้นวันนะจริงๆวันเสาร์ก็วิ่งฉ่ำเหมือนกัน
เออ
นี่ก็กระจายกำลังกันอะไรก็
อ่า
ก็
อยู่อยู่ในส่วนของการร้อนเงินหรือยังไงลูก
วิ่งกันสุดเหมือนกัน เอ่ออยู่ในส่วนของการชอบทำงาน
อ่
อ๋อ
อ่
ค่า production
า
า
มันแพงหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่ไม่มันแพงครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆด้วยมีความเอสเป็นสปอนเซอร์ด้วยครับผม
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
มันก็ไม่ห่วงแต่ว่า
อ่า
สิ่งที่สำคัญคืออ่าผมแบบชอบทำงานหลากหลาย แล้วพอดีวันว่างๆเงี้ย ทีมงานเขาจะบอกว่าไม่ต้องรับหรอกอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รับอยู่ดีเพราะว่าเราชอบทำงาน
อ่า ก็ยังมีวันว่างอยู่
คุณรู้ไหมว่าผมก็อยากมาเจอคุณวันเสาร์ไง
อ่า
ใช่ไหม
อืม
เออแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออเจอเราก็คิดถึงอีกได้อะไรเงี้ย
เออ อ่า
ค่ะที่ถึงทุกวันเนาะ
คิดถึงวันยิ่งเจอยิ่งคิดถึงเอ
ค่ะ
เออ
ใช่ก็เลย
คุณวันเสาร์ก็วิ่งสนั่นเลยทีนี้
ก็ตอนนี้กล้ามขาน่าจะแข็งแรงกว่าผมแล้ว
อ่า
ครับผม
วิ่งทุกวันเจอทุกวัน
ถือว่า
อ่าใช่
อัปเดตถึงซีรีส์บ้างตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ซีรีส์ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนเขียนบทใช่แล้วก็อาจจะมี cast ตัวละครเพิ่มไม่จาก cast หลักเพราะว่าพอเขียนบทไปแล้วก็มีตัวละครที่สำคัญขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นใครอะไรกันบ้าง
มันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือยังไง
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับใช่แล้วก็ก็มีเล็งๆไว้บ้างแต่ว่าก็ขอแบบ cast ดีกว่าขอ casting ดีกว่า
แสดงว่าเดี๋ยวเปิด cast ใหญ่เร็วๆนี้
ใช่ครับผมไป cast ใช่
จะได้เริ่มลั่นกล้องเมื่อไหร่
น่าจะช่วงปลายปลายปีนี้
อะไรแบบนี้
ครับ
อืม
ก็แปลว่าต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมคะจากคอนเสิร์ตไปก็คือ
ก็ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องมาเออ
ถ้ามีเรื่องเดียว
ถ้ามีเรื่องเดียว
แต่ว่าไม่รู้มีเรื่องเดียวหรือเปล่าก็รอรอดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไง
ไม่แต่ผู้จัดอื่นๆก็จีบเราไป
ใช่สิไปเยอะเลย
จริงๆมีบทซีรีส์กับภาพยนตร์เสนอมาอยู่ประมาณนึงแล้วแต่ว่าด้วยเวลาอะไรเงี้ยเออหรือว่าด้วยด้วยบทอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ต้องหาที่แบบเรารู้สึกว่า พอเรามีเวลาจำกัดมาก เพราะฉะนั้นก็จะหาแบบที่เรารู้สึกโอ้โหอินมากๆ หรือไม่ก็เวลามันได้จริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องพยายามหาตรงนั้นอะไรเงี้ยจริงๆก็ยังอยากเล่นซีรีส์หลายๆบทบาทเพราะว่าผมก็ชอบการเป็นแบบนักแสดงแล้วก็ได้เล่นในหลายๆบทบาท แล้วก็แต่การหาบทหรือว่าหาช่วง time ที่มันจะไปถ่ายซีรีส์ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงปลายปีมีทัวร์ด้วย มันก็เลยจะแบบว่า
อืม
time มันจะเวลาแน่นๆนิดนึง
ติดตามกันทั้งปีเลย
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบบว่า เกี่ยวกับแบบว่าหนัง
อ๋อยังไม่จบได้ครับ
แบบว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีเนี้ย
ยังไม่จบยังไม่จบครับ
เรามีชื่อแบบเข้าชิงตลอดเลยอะ
ครับ
เรามีลุ้นว่าจะได้รางวัลแบบทางด้านการแสดงบ้างไหมคะ
ได้งานแสดงใช่ไหมก็ จริงก็ไม่ไม่คาดหวังหรอกจริงๆในทุกรางวัลผมไม่ได้คาดหวังผมจะได้หรอกแต่ว่าแค่ได้ขึ้นเป็นโนมินีในในแบบว่ากับพี่ๆนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็เราก็ภูมิใจแล้วเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วย การที่เราได้เสนอชื่ออะไรมันก็เป็นเป็นคุณค่ามากแล้วครับคือแค่ไปยืนอยู่กับพี่ๆที่เป็นโนมินีด้วยกันก็ก็เจ๋งมาก
แต่ให้เรารับรางวัลจริงๆเรามีแบบเตรียมคำพูดไว้ไหมคะ
ยังไม่ได้เตรียม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่า มันจะคิดออกเองถ้าถึงเวลา มีอะไรไหม โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ insert นะคะพี่เจ๊ขา
เขาสีแดงตัวนี้ได้ค่ะ
สีแดง
จ๋ากล้องสีแดงค่ะ
ขอกล้องพี่กระเทยคนนั้นนิดนึงนะคะ พี่กระเทยชมเออ
สวยทุกคนสวยทุกคน
ยุคใหม่และ แอล จี บี ที คิว
อ๋อพี่จำ mini heart
เรียบกล้องนี้นะคะ
อันนี้อันนี้เอาเอาทิ้งเนี่ย
ก็
โอเค
ก็มีแน่นอนค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่พี่
เจ๊เจ๊ นี่นะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่พี่